ฮัลโหล วันนี้เราจะไป Germany บ๊ายบาย
Keep losing sleep while driving in the backseat. What's left of me?
เปิดก็ว่าจะไปซื้อสักสองสามใบแต่เขาไม่เปิดน่าเสียดายจังเล
จริ
ย
ง
ตัดเหลือที่กระเป๋ามา
Final call งงมาก วิ่งค่ะ ได้โบไกรีนะคะ ไหนโชว์ซิว่ามีอะไรบ้าง
เรโซนานะคะ ทิชชู่
น้ำหอม
ว้าวน้ำหอม lip balm body lotion นะคะ
อ่ะ นี่คืออะไร
face emulsion
ทุกคนตอนนี้มันติด seat belt แล้วเราก็พยายามเอารองเท้าเข้าไปเบลทำได้แล้วอ่ะ
ทำได้แล้วหนึ่งข้างแต่อีกข้างหนึ่งไม่ขึ้น
โอเค เฮ้ย อีกนิดเดียว โอเค ทุกคนตอนนี้เราต่อเครื่องกันที่ดูไบนะ ก็นั่งที่เราชนี้มาประมาณแบบสองชั่วโมงได้แล้ว เดี๋ยวอีกประมาณสิบห้าทีเดี๋ยวเราก็ต้องไปที่ gate กันแหละ จะบอกว่าเราชนี้คือแบบใหญ่มากแบบมันใหญ่มากอะทั้งชั้นได้อะคือมันใหญ่มากจริงๆแต่ว่าเออจะบอกว่าอาหารมันก็แอบแบบไม่ได้น่ากินขนาดนั้น แต่ว่ามันมีโซนหนึ่งที่แบบมัน Amazing มากคือมันจะเป็นแบบ healthy bar อะไรบางอย่าง คือมีแต่ของ healthy แบบ มันสุดปังมาก เดี๋ยวพาไปดู ที่เรา Emirates มีสิ่งนี้ด้วยอ่ะ คิตตี้พาทัวร์สิ
เหมาะกับคนรักสุขภาพอย่างเราจริง
จริง
ๆน้ำเปล่า
อันนี้กินประจำ root บง root beer ต่างๆ
ดูบีบีนิ้ว
เอาเหรอ เห็นไหม กินประจำ นี่ก็กินประจำค่ะ
นะคะ
อืม
Think about the stuff we play. How I'd rather do that instead. I keep screaming out loud from the top of my lungs, baby. Ooh, think
เดี๋ยวเราจะเดินไป terminal กันแล้ว แสงเช้าดีมาก อยากมาเที่ยวดูไบจังเลยอ่ะทุกคน จริง ในที่สุดเราจะไปแฟรงก์เฟิร์ตแล้ว เราได้เครื่อง เอ สามแปดศูนย์แบบมันใหญ่มาก ใหม่มาก แล้วก็แบบมันปัง คือถ่ายคอนเทนต์ได้ทุกมุม คือตรงนี้นะ ก็จะเป็นรีโมทคอนโทรล อันนี้เป็นรีโมทคอนโทรล อันนี้เป็นมินิบาร์ แล้วก็เบาะสีขาว ถ่ายรูปสวยมากเบาะสีขาวแบบ
It all. Oh, I could not fake it, no matter how I tried.
อาหารเช้ามาแล้ว วันนี้ได้กินเป็น Continental Breakfast ก็จะมีแบบทั่วไปมากคือของเราชอบเอ่อผลไม้แล้วก็โยเกิร์ต
Million signs, I must be over it by now. There's a reason why. Oh, I think I might be over my troubles.
อันนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายของอาหารบนเครื่องแล้วทุกคน เราสั่งเป็น appetizer เป็นอาหารอาราบิกมา เพราะแบบอยากลองมาก ไม่เคยกินมาก่อน แล้วก็ main course ก็สั่งเป็น beef tenderloin นะ ตอนนี้คือแบบอาหารอาราบิกมาแล้ว ซึ่งแบบเรางงมากว่ามันต้องกินยังไงแบบมันเยอะไปหมดเลยอะ
โอเค อันนี้ก็เป็นอาหารอาราบิกที่เราสั่งมา ซึ่งเราแบบไม่รู้ว่ามันคืออะไร คือมันจะมีแบบขนมปังหลายแบบมาก อันนี้มันเป็นแผ่นๆใช่ปะอันนี้มันนุ่มมาก อันนี้อร่อย และอันนี้ก็จะเป็นแบบผักโขมและอันนี้ก็คืออะไรไม่รู้ แต่อันเนี้ยแบบเปรี้ยวๆ แต่อันนี้คือไม่กล้ากิน <laughs> แล้วก็อันนี้ก็สลัด อันนี้ก็ garlic bread ปกติ เดี๋ยวจะกินต่อว่าจะกินไหวไหม
คนจะบอกว่าพี่แอร์แบบน่ารักมาก คือเขามาถามว่าเรากินได้ไหมอะไรเงี้ย แล้วแบบเราก็บอกว่าไอ้ที่เป็นหลุมๆสี่หลุมอะแบบเรากินไม่ค่อยได้ มันแอบกินยากนิดนึง แต่ว่าแบบขนมปังอันเนี้ยอร่อย เขาก็เลยแบบแบบเขาก็เลยกลับมาพร้อมกับขนมปังอันนี้
เราได้เป็น beef tenderloin มาแล้ว เย้ จานสุดท้ายบนเครื่องบินวันนี้นะคะ
By now there's a reason why. Oh, I think I might be over my troubles.
ถึงแล้วแฟรงก์เฟิร์ต
They've been there for so long now.
ความปังคือได้นั่งรถเบนซ์น่ะปังไหม
นี่เราดูกระเป๋าดิ <laughs> มันใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ คือแบบมันเกินเบาะหนึ่งด้วยซ้ำอะ
เหนื่อยมาก เจอกันที่ Mannheim ทุกคน
But since you came around, came around, I could see all I see is tomorrow.
ดูซิ
ถึงหน้าบ้านแล้วแต่
ใจเย็นมือเข้าไม่ได
ไม่มีเน็ต้เข้าไม่ได้
ติดต่อ host ก็ไม่ได้เพราะไม่มีเน็ต
แล้วอะไร ดูกระเป๋า
แล้วจะเราประเด็นคือนี่คือกระเป๋าแล้วมีคนขับรถ
ดูกระเป๋า เราต้องไปที่ไหน
มีคนขับรถมาให้สามคันแต่เราไม่ให้ติปเขาเลย
เราไป
เพราะว่าอะไร เพราะไม่มีเงิน
ไม่มีแบงค์ย่อย อย่าด่าหนูนะ แล้วกระเป๋าอย่างเงี้ย คือมันต้องแบกขึ้นไป ข้างบนสุดไม่มีลิฟต์
ดูค่ะแพนบนสุดค่ะ
เอาเลยวันนี้ วันนี้คือ
แพนไปบนสุดค่ะ
โอ้โห
โอเค คือวันนั้นนะเรื่องมันแบบวุ่นวายมาก เราก็เลยไม่ค่อยถ่ายอะไรไว้ แล้วเราก็พูดไม่ค่อยรู้เรื่องใช่ไหม เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังว่าวันนั้นนั้นวุ่นวายขนาดไหน คือเรื่องอ่ะมันเริ่มต้นที่สนามบิน คือเราอ่ะมาลงที่แฟรงก์เฟิร์ตใช่ปะ แต่ว่าเราอ่ะอยู่เมือง Mannheim เราก็เลยต้องจองรถมา แต่ทีเนี้ยรถที่เราจองอ่ะมันก็ไม่ได้ใหญ่มาก คือเป็นแบบซีดานปกติแบบนั่งได้สี่คนอะไรอย่างงี้ แต่ว่าทีเนี้ยรถคันหนึ่งเขาให้นั่งแค่เยอะสุดประมาณสองคนอะไรเงี้ย เราก็เลยต้องแยกกันไป ทีนี้ ก็เลยแบบกลัวมากๆ เพราะว่าตอนนั้นอะไม่มีเน็ตเลย ก็เลยแบบจะติดต่อกันยังไงอะไรอย่างงี้ ก็เลยขอแบบคนขับรถอะไปให้รอแป๊บหนึ่งให้เราแบบไปซื้อซิมที่สนามบินก่อนอะไรเงี้ย เพราะปกติก็แบบเออทุกคนก็ไปซื้อซิมที่สนามบินอยู่แล้ว แต่ทีเนี้ยแบบคนขับรถเขาบอกว่าเฮ้ยที่เนี้ยไม่มีที่ซื้อซิมนะ เราก็แบบงงมาก แล้วเลยสุดท้ายก็เลยต้องแยกกันไปแบบสองหนึ่งก็คือคริสตี้อะเป็นผู้เสียสละแบบนั่งไปอีกคันนึงแล้วเอิญกับเบลก็คือนั่งไปคันนึงแล้วอีกคันนึงก็คือเหมือนกับขนกระเป๋าเยอะๆไปอะไรเงี้ย แต่ความพีคคือคริสตี้มันลืมพาสปอร์ตไว้กับพวกเราแล้วก็ตกใจมากๆแบบกลัวว่าแบบคริสตี้มันต้องใช้พาสปอร์ตในการทำอะไรอะแบบตอนนั้นคือแยกกันไปแล้วก็เลยแบบช็อกมาก แต่ทีนี้ก็ไม่มีอะไรก็คือมาถึงที่บ้านแบบพร้อมกันเลยก็ ก็โอเครอดไปหนึ่งเปราะ แต่ทีนี้เรื่องพีคก็คือเราไม่มีเน็ตใช่ไหม แล้วทีเนี้ย เราก็มีปัญหากับเรื่องว่า host จะมาเปิดประตูบ้านให้เพราะว่าอันเนี้ยเป็น Airbnb เนาะไม่ใช่หอ ก็เลยแบบต้องให้เขามาเปิดประตูบ้านให้ คือตอนที่เราอยู่ไทยอะเราก็เช็คข้อความเราคุยกับเขาว่าแบบเออแบบเขาอะจะมีสองวิธีในการเปิดประตูให้เรา คืออันแรกก็คือเขาอะจะทำแบบเหมือนเป็นรหัสเขาจะมาติดตั้งรหัสประตูไว้ก็คือเขาไม่ต้องมารับพวกเราใช่ปะเขาก็แบบบอกรหัสให้พวกเราแบบกดเข้าไปแต่ว่าทีเนี้ยเขาไม่ได้อยู่เยอรมันเขาก็เลยบอกว่าอีกวิธีหนึ่งอ่ะเขาจะให้แบบเพื่อนเขาที่อยู่เยอรมันอ่ะมาเปิดประตูให้แต่เขาอ่ะจะมาได้ตอนห้าโมงเย็นแต่ว่าทีเนี้ยเราอ่ะ มาลงแบบที่เนี่ย สองโมงบ่ายสองโมงซึ่งแปลว่าเราอ่ะต้องรอข้างนอกแบบหนาวหนาวอ่ะกับกระเป๋าเยอะ
สามชั่วโมง
ๆอ่ะ เราก็แบบช็อกมากว่าแบบ จะต้องทำยังไงแล้วแบบพอมาถึงอ่ะสรุปเขาไม่ได้ติดตั้งไอ้รหัสนั้นให้เราก็เลยต้องรอสามชั่วโมงจริงๆแต่ทีเนี้ยก็เลยแบบลองหาวิธีติดต่อเพื่อน host ให้เขาแบบรีบมาแบบก่อน ก่อนห้าโมงเย็นได้ไหมเพราะว่าเราไม่ไหวแล้วแบบมันหนาวมากๆแล้วกระเป๋าเยอะมากๆคือเราจะเดินไปซื้อซิมก็ไม่ได้เพราะว่ามันจะแบบค่อนข้างลำบากอ่ะเออก็เลย แบบมีคนแถวนั้นน่ะเดินผ่านแล้วก็แบบสงสารเราใช่ป่ะเขาก็เลยถามว่าเออเราเป็นไรเราก็เลยบอกว่าเออมันเป็นอย่างนี้เรื่องมันเป็นอย่างนี้แล้วเขาก็เลยแบบช่วยโทรหาเพื่อน host ให้แบบใจดีมากๆมีแบบสองสามคนที่แบบเดินผ่านแล้วก็แบบมาช่วยอะไรเงี้ย แต่สุดท้ายอ่ะเพื่อน host ก็ไม่รับสาย ก็เลยแบบสุดท้ายก็ต้องรอถึงห้าโมงเย็นก็เลยคิดว่าโอเค เดี๋ยวเราไปรอที่ร้านพิซซ่าข้างๆ จะได้แบบไม่หนาวมาก อืม แต่ว่าทีเนี้ยพอห้าโมงเย็นเราก็ออกมารอที่หน้าบ้านเหมือนเดิม เพราะว่าเราแบบได้ยินว่าคนเยอรมันแบบตรงเวลามากๆใช่ไหม แต่สุดท้ายห้าโมงก็คือยังไม่มา แล้วห้าโมงครึ่งปุ๊บเขาก็ยังไม่มา ก็เลยตามอีกรอบนึง แล้วเขาก็บอกว่าโอเคเขาจะมาตอนห้าโมงห้าสิบเจ็ดอะไรเงี้ย สุดท้ายเขาก็มาประมาณหกโมงนั่นแหละ สรุปก็คือรอสี่ชั่วโมงหนาวๆ <laughs> มันทรมานมากๆวันนั้น แต่ว่าพอสุดท้ายเขาแบบมาถึงใช่ไหม เขาเอากระเป๋าอะยกขึ้นมาส่งถึงข้างบนให้ แล้วแบบความพีคก็คือบ้านเราอยู่ชั้นหก คือตอนนั้นถ้าแบบถ้าไม่มีเพื่อน host คนนั้นคือเราขึ้นมาไม่ได้ สรุปคือถ้าแบบเราไม่รอสี่ชั่วโมงเราก็ขึ้นมาไม่ได้อยู่ดีทุกคน เพราะว่ากระเป๋าแบบเป็นสิบใบแล้วแบบใบละยี่สิบโล เฮ้ยแต่จะบอกว่าบ้านนี้คือปังมากสวยมาก เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปแยกแบบ room tour ให้ดูกัน วันนี้ก็จบไปแล้วกับความวุ่นวายของวันที่หนึ่ง ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย